ทันทีที่เปิดประตูบ้าน เสียงหัวเราะใสๆของลูกสาวก็ดังขึ้น เด็กหญิงวิ่งตรงเข้ามาหาพร้อมรอยยิ้มที่สดใส เธอคือหัวใจดวงเดียวของเขา ลูกสาวที่ไม่เคยพูดออกเสียงตั้งแต่เกิด แต่วันนี้ ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งในชั่ววินาที เด็กหญิงชะงักเมื่อเห็นหญิงสาวแปลกหน้าที่นั่งอยู่มุมห้องรับแขก แววตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและเศร้าลึก แม่ เสียงใสๆของเด็กหญิงเปล่งออกมา ชัดเจนจนทุกคนในห้องถึงกับตกตะลึง เชียวรู้สึกเลือดในกายไหลเวียนช้าลง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เขาแทบยืนไม่ไหว ความเย็นจากพื้นหินอ่อนแผ่ซ่านขึ้นมาตามฝ่าเท้า ดวงตาคมเต็มไปด้วยคำถาม หญิงสาวคนนั้นเป็นใคร ทำไมลูกสาวถึงเรียกเธอว่าแม่ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยราวกับอยากพูดแต่ลังเล แววตาเหมือนเก็บงำความลับบางอย่างที่หนักหน่วง ซี อี โอก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังสะท้อน ทุกก้าวเหมือนกดทับหัวใจที่เต้นแรงจนแทบระเบิด เขาเอื้อมมือแตะไหล่ลูกสาว ถามเสียงสั่น ลูกเธอคือใครสำหรับหนู เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆ พร้อมรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความสุข แม่ บรรยากาศในห้องขณะนั้นเต็มไปด้วยความเงียบ แม้แต่เสียงนาฬิกาก็ฟังเหมือนดังเกินจริง ซี อี โอเหงื่อผุดเต็มหน้าผาก ความรู้สึกสับสนปะปนทั้งโกรธกลัวและหวาดหวั่น เขาจ้องไปที่หญิงสาว ราวกับจะทะลุเข้าไปในความลับที่ซ่อนอยู่ในดวงตาคู่นั้น หญิงสาวสบตาเขา น้ำตาคลอรื้นราวกับต่อสู้กับบางสิ่งภายในใจ บรรยากาศรอบห้องหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ซี อี โอกัดฟันแน่น เสียงในหัวเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่เคยหาคำตอบได้ เขาไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับอดีตของภรรยาที่จากไปอย่างกระทันหัน แม้แต่ลูกสาวก็ไม่เคยรู้ความจริงทั้งหมด หญิงสาวลุกขึ้นช้าๆ ก้าวเท้าอย่างระมัดระวัง ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ แสงไฟจากโคมระย้าส่องกระทบใบหน้าทำให้เห็นร่องรอยความเศร้าลึกซึ้ง ฉัน เสียงเธอสั่นพร่า ราวกับแต่ละคำที่เอื้อนเอ่ยเต็มไปด้วยบาดแผลเก่า ฉันไม่คิดว่าจะเจอลูกอีก หัวใจของซีโอหยุดเต้นไปชั่วขณะ ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงกับพื้น กลิ่นน้ำหอมจางๆจากหญิงสาวลอยมาตามลม เป็นกลิ่นเดียวกันกับที่เขาเคยจดจำเมื่อหลายปีก่อน ความทรงจำเก่าแทรกซึมกลับมา ภาพผู้หญิงที่เขาเคยสูญเสียไป ผู้หญิงที่เขาเชื่อว่าได้จากโลกนี้ไปแล้ว มือเขาสั่นเล็กน้อย ความจริงกำลังจะเผยออกมา แต่เขากลับหวาดกลัวที่จะได้ยินคำตอบ หญิงสาวก้มลงกอดเด็กหญิงไว้แน่น เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้น ซีอีโอก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว โลกทั้งใบของเขากำลังสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงสะอื้นของหญิงสาวสะท้อนก้องในห้องเงียบงัน เด็กหญิงสาวบอกเธอแน่นเหมือนรอคอยอ้อมกอดนี้มาตลอดชีวิต ซีอีโอยืนมองภาพตรงหน้า สายตาคมแข็งที่เคยควบคุมทุกการตัดสินใจในธุรกิจ กลับสั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาพยายามหายใจลึก แต่กลับรู้สึกเหมือนมีมือมาบีบคอ อากาศในห้องหนาวเย็นจนเส้นเลือดบนแขนลุกชัน คุณเป็นใครกันแน่ เสียงของเขาเต็มไปด้วยแรงกดดัน หญิงสาวเงยหน้าขึ้นน้ำตาเอ่อคลอ ริมฝีปากขยับช้าๆราวกับลังเล แววตาเด็กหญิงเปล่งประกาย เธอพยักหน้าให้หญิงสาว เหมือนยืนยันความจริงบางอย่างที่ไม่มีใครอยากเชื่อ หญิงสาวสูดหายใจลึก เสียงหัวใจของซีโอดังสะท้อนในหูราวกับกลองศึก ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนยืดยาวไม่สิ้นสุด ฉันคือ เธอหยุดชะงัก เสียงสะอื้นขาดห้วงออกมาอีกครั้ง ร่างกายสั่นเทิ้มด้วยความเจ็บปวดที่กดทับมานาน ซีอีโอก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นกายของเธอชัดเจนขึ้นทุกที มันคือกลิ่นเดียวกับในความทรงจำ กลิ่นที่เขาไม่เคยลืมแม้ผ่านไปหลายปี หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ทุกสัญญาณรอบตัวบอกให้เขาเตรียมรับความจริง ความจริงที่อาจทำลายทุกอย่างที่เขารู้จักมาตลอดชีวิต หญิงสาวเม้มริมฝีปากแน่น มือที่กอดลูกสาวสั่นระริก แสงไฟบนเพดานส่องกระทบหยดน้ำตาที่ไหลริน เปล่งประกายเหมือนคริสตัลที่กำลังแตกสลาย เสียงนาฬิกาบนผนังดัง ติ๊กต๊อก แต่ละวินาทีเหมือนทิ่มแทงเข้าไปในอก ซีอีโอยืนนิ่งตัวแข็งราวกับรูปปั้น ความเงียบกดทับหนักกว่าภาระธุรกิจพันล้านที่เขาเคยเผชิญ สุดท้ายหญิงสาวก็เปล่งเสียงออกมา เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอจะทำให้โลหิตในกายเขาเย็นเฉียบ ฉันคือแม่แท้ๆของลูกคุณ ดวงตาของซีอีโอเบิกกว้าง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ความทรงจำที่เขาพยายามปิดตายมาตลอดหลายปี พรั่งพรูเข้ามาอย่างห้ามไม่อยู่ กลิ่นหอมอ่อนๆที่ติดตัวเธอ รอยยิ้มบางครั้งที่คล้ายกับอดีตภรรยาของเขา ทุกอย่างเชื่อมโยงกันจนสมบูรณ์ เด็กหญิงยิ้มทั้งน้ำตา ซุกใบหน้าลงกับอกของเธอแน่นขึ้น เหมือนประกาศให้โลกรู้ว่านี่คือแม่ของเธอจริงๆ เสียงลมหายใจของซีโอหนักอึ้ง มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด หัวใจเต้นแรงเจ็บร้าวเหมือนจะฉีกอกออกมา เขาไม่รู้ว่าควรโกรธเกลียดหรือดีใจที่ได้พบเธออีกครั้ง หญิงสาวยกสายตาขึ้นสบเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความผิดที่ไม่อาจลบล้าง และความจริงอีกชั้นหนึ่ง ที่กำลังรอถูกเปิดเผยในไม่ช้า ซีอีโอรู้สึกเหมือนร่างกายไร้น้ำหนัก พื้นหินอ่อนใต้เท้าเย็นเฉียบ เสียงลมหายใจของเขาหนักหน่วงสะท้อนก้องในอก หญิงสาวยืนกอดลูกแน่น น้ำตายังคงรินไหล แต่ในแววตาคู่นั้นกลับแฝงด้วยความมุ่งมั่น ราวกับเตรียมจะสารภาพสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า คุณยังไม่เข้าใจทั้งหมด เธอพูดเสียงสั่น ห้องทั้งห้องเหมือนถูกกลืนเข้าสู่ความเงียบ แม้แต่เสียงนาฬิกาก็ขาดหาย หัวใจซีอีโอกระหน่ำรุนแรง เขาก้าวเข้าใกล้ทีละก้าว แววตาคมกริบกดดันเธอจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวหลับตาสูดลมหายใจ เสียงสะอื้นของเด็กหญิงยังดังข้างหู เธอจึงย่อตัวลงลูบศีรษะลูกเบาๆ ก่อนจะเอ่ยคำที่เปลี่ยนชะตาทั้งหมด วันที่ฉันจากไป มันไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่คุณถูกบอก ซี อี โอ ชะงัก ร่างกายชาวาบเหมือนถูกฟ้าผ่า ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความตกตะลึง มีใครบางคน จงใจทำให้ฉันหายไปจากชีวิตคุณและลูก เงียบ หนัก และกดดัน ราวกับกำแพงหนาทั้งหลังถล่มทับลงมา ความจริงเพิ่งเริ่มเปิดเผย และสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าหนักหนายิ่งกว่าที่เขาเคยคาดคิด เสียงในหัวของซีอีโอดังก้องราวกับระเบิด ทุกถ้อยคำจากปากเธอกระแทกเข้ามาเหมือนคมมีด ดวงตาเขาเบิกกว้างขณะที่เลือดในกายไหลเวียนช้าลง เขามองหญิงสาวตรงหน้า ราวกับไม่เชื่อว่าเป็นความจริง ริมฝีปากแห้งผากพยายามขยับถามแต่ไร้เสียง เพียงเสียงหายใจหอบสั้นๆที่ดังแทน หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม มือสั่นไหวแต่ยังโอบกอดลูกไว้แนบอก เธอสูดลมหายใจลึก แล้วเอ่ยต่อด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยบาดแผลเก่า มีคนที่ไม่อยากให้ฉันอยู่ในชีวิตของคุณ เขาทำทุกทางเพื่อแยกเราสามคนออกจากกัน คำพูดนั้นราวกับไฟลุกโชนในอกซีโอ ความโกรธผสมสับสนแผดเผาเขาจนยืนแทบไม่อยู่ กล้ามเนื้อขากระตุกเล็กน้อยเหมือนจะทรุดลงกับพื้น เขากัดฟันถามออกมา เสียงต่ำและสั่นสะท้าน ใครใครทำเรื่องนี้ บรรยากาศในห้องหนาวเย็นลงทันที แสงจากโคมระย้าไหววูบ เหมือนเงามืดที่ซ่อนอยู่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกขณะ หญิงสาวเม้มปากแน่น สายตาเต็มไปด้วยความลังเลและหวาดกลัว เธอหันไปมองรอบห้องราวกับเกรงว่าจะมีใครแอบฟัง แล้วสายตาคู่นั้นก็กลับมาสบกับเขาอีกครั้ง เต็มไปด้วยความจริงที่เขาไม่อาจหลีกหนีได้ ดวงตาของหญิงสาวแดงกับมือที่กอดลูกแน่นจนข้อขาวซีด เสียงหายใจเธอขาดห้วงราวกับแต่ละคำที่กำลังจะพูด อาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาทั้งหมด คนที่ทำเธอเว้นวรรค เสียงสั่นสะท้านไปทั้งร่าง คือคนที่อยู่ใกล้คุณที่สุด หัวใจของซีโอหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงในหูอื้ออึง ภาพความทรงจำกับคนสนิทที่เคยร่วมงานและไว้ใจ ไหลย้อนกลับมาอย่างรุนแรง เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ฝ่ามือเย็นเฉียบเต็มไปด้วยเหงื่อ ความรู้สึกสับสนปะทุขึ้นเหมือนพายุ เขาพยายามควบคุมแต่ดวงตากลับสั่นไหวไม่อาจซ่อน หญิงสาวมองเขาด้วยสายตาววอน ฉันไม่อยากพูด แต่ถ้าคุณยังไม่รู้ความจริง ทุกอย่างจะยิ่งอันตรายต่อทั้งคุณและลูก ความเงียบโถมทับอีกครั้ง จนได้ยินเพียงเสียงนาฬิกาเดินไปข้างหน้า ติ๊กต๊อก ชัดเจนกว่าที่เคย ซีโอกัดฟันจนกรามขึ้นเป็นสัน เสียงต่ำและเย็นเยือกหลุดออกมา บอกมาว่าใคร หญิงสาวหลับตาแน่น หยดน้ำตาไหลรินตกลงบนแก้มลูกสาว เธอสูดลมหายใจครั้งสุดท้าย ก่อนเอ่ยชื่อที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน ริมฝีปากของหญิงสาวขยับช้าๆ เสียงที่เปล่งออกมาสั่นพร่าแต่ชัดเจนพอจะกรีดแทงหัวใจของเขา คนที่ทำคือน้องชายของคุณเอง ทันทีที่คำพูดสิ้นสุด เหมือนมีแรงระเบิดมหาศาลสั่นสะเทือนอยู่ในอก สายตาของซีโอเบิกกว้างร่างแข็งค้าง โลกทั้งใบมืดลงชั่ววินาที เขาแทบไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน ภาพใบหน้าน้องชายที่เติบโตมาด้วยกัน คนที่เคยยืนเคียงข้างในทุกความสำเร็จและความล้มเหลว กลับลอยขึ้นมาในหัวอย่างโหดร้าย เป็นไปไม่ได้ เสียงของเขาแผ่วเบาแหบแห้งเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง แต่ลึกลงไปในใจ เขารู้ว่าแววตาของหญิงสาวไม่ได้โกหก เด็กหญิงเงยหน้ามองพ่อด้วยความสับสน มือเล็กกำชายเสื้อแน่น บรรยากาศในห้องหนาวเยือกราวกับเวลาหยุดหมุน หญิงสาวเอื้อมมือมากุมแขนเขา น้ำเสียงสั่นเครือ ฉันถูกบังคับให้หายไป เพราะเขาไม่อยากให้ฉันอยู่ข้างคุณ เขาไม่อยากให้ครอบครัวของคุณสมบูรณ์ คำสารภาพนั้นเหมือนมีดกรีดลึกลงกลางหัวใจ ความโกรธความเจ็บและการทรยศ ปะทุขึ้นพร้อมกันในอกของซีโอ เสียงหายใจเขาหนักหน่วง สายตาที่เคยเด็ดเดี่ยวเริ่มแข็งกร้าวขึ้นทุกขณะ ความจริงเพิ่งเปิดเผยเพียงครึ่งเดียว แต่ไฟในดวงตาของเขากำลังลุกโชนอย่างอันตราย เส้นเลือดที่ขมับของซีโอเต้นตุบๆรุนแรง ดวงตาคมที่เคยนิ่งสงบกลับเต็มไปด้วยเปลวไฟแห่งความแค้น เขากัดฟันแน่นจนเสียงขบเคี้ยวดังก้องในห้องเงียบ น้องชายงั้นหรือ เสียงต่ำพร่าแฝงด้วยแรงสั่นสะเทือนที่ควบคุมแทบไม่อยู่ เขาเงยหน้ามองเพดานสูงราวกับพยายามกลั้นไม่ให้ระเบิดออกมา แต่ยิ่งกดข่มเท่าไร ความโกรธยิ่งทวีคูณจนแทบทำลายสติ หญิงสาวส่ายหัวเบาๆน้ำตายังรินไหลไม่หยุด ฉันไม่อยากเชื่อเหมือนกัน แต่ฉันได้เห็นกับตา เด็กหญิงมองหน้าพ่อและแม่สลับกัน แววตาเต็มไปด้วยความกลัวและสับสน มือเล็กกำแน่นบนแขนแม่ราวกับกลัวว่าทุกสิ่งจะหายไปอีกครั้ง เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ ติ๊กต๊อก ดังชัดเจนเหมือนค้อนตอกลงกลางหัวใจ ซีโอหันกลับมาสบตาหญิงสาวตรงหน้า เขาทำไปเพื่ออะไร น้ำเสียงแหบต่ำเต็มไปด้วยแรงสั่นสะท้าน หญิงสาวหลับตาลงช้าๆแล้วเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่เหมือนขุดขึ้นมาจากบาดแผลเก่า เพราะเขาไม่เคยยอมรับว่า คุณควรเป็นเจ้าของทุกสิ่ง คำตอบนั้นทำให้ร่างของซีโอสั่นสะท้าน ความจริงเริ่มชัดเจน ความทรยศที่ฝังลึกที่สุด มาจากสายเลือดเดียวกันของเขาเอง หัวใจของซีโอเต้นแรงราวกับจะฉีกออกจากอก เขายืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ความหนาวเย็นจากห้องโถงหรูหรากลับกลายเป็นความเย็นชืดที่แผ่ซ่านเข้าไปถึงกระดูก ภาพอดีตผุดขึ้นมาในหัว ภาพน้องชายที่เคยยิ้มให้เขา คนที่เคยยืนข้างเขาในวันที่บริษัทล้มลุกคลุกคลาน คนที่เขาไว้ใจให้ถือหุ้นร่วม และยังเป็นผู้ที่เขาเชื่อว่าไม่มีวันหักหลัง แต่ความจริงกลับโหดร้ายยิ่งกว่า ใบหน้าของน้องชายซ้อนทับกับคำพูดของหญิงสาว เขาไม่เคยยอมรับว่าคุณควรเป็นเจ้าของทุกสิ่ง ดวงตาของซีโอวาโรด เสียงหายใจดังถี่และหนัก ฝ่ามือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ หยดเลือดซึมออกมาโดยที่เขาไม่รู้สึกเจ็บ หญิงสาวยกมือลูบศีรษะลูกเบาๆ เสียงสั่นเครือแต่มั่นคง ฉันต้องหนีต้องซ่อนตัว เพราะถ้าฉันยังอยู่เขาจะไม่หยุดทำร้าย เด็กหญิงกอดแม่แน่น น้ำตาไหลเงียบๆอาบแก้มใส เธอไม่เข้าใจทั้งหมด แต่หัวใจเล็กๆของเธอรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่เกินกว่าจะเอ่ยเป็นคำพูด ซีโอหลับตาลงช้าๆลมหายใจสะท้อนอยู่ในอกเหมือนฟ้าร้อง เขารู้แล้วว่าเกมนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องครอบครัว แต่มันคือสงครามที่ถูกปกปิดไว้ในเงามืด และตอนนี้ เขาไม่มีทางเลือก นอกจากต้องเปิดโปงความจริงทั้งหมดให้สว่างกลางวัน ชีโอลืมตาขึ้นช้าๆแววตาที่เคยสับสนกลับแข็งกร้าวขึ้น ไฟแห่งความแค้นคุโชนจนแทบกลืนกินสติทั้งหมด เขาคิดว่าฉันจะยอมปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปงั้นหรือ เสียงทุ้มต่ำลอดออกมาจากลำคอ เต็มไปด้วยแรงอาฆาตที่แม้หญิงสาวยังรู้สึกสถาน หญิงสาวส่ายหน้าเบาๆน้ำตายังคงรินแต่แฝงไว้ด้วยความหวาดหวั่น คุณไม่เข้าใจเขาไม่ใช่แค่ต้องการแย่งทุกอย่าง เขาพร้อมทำทุกวิถีทางแม้กระทั่งทำลายคุณและลูก คำพูดนั้นเหมือนคมดาบกรีดซ้ำลงกลางหัวใจ ซีอีโอกำมือแน่นจนเส้นเลือดปูด เสียงหายใจถี่ขึ้นราวกับสัตว์ร้ายที่ถูกปลุกให้ตื่น เด็กหญิงเงยหน้ามองพ่อ แววตาเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา เธอไม่รู้ว่าพายุที่กำลังก่อตัวในใจพ่อนั้นรุนแรงเพียงใด บรรยากาศในห้องกดทับจนแทบหายใจไม่ออก เสียงนาฬิกายังคงเดินช้าๆ แต่ทุกวินาทีช่างยาวนานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์ ซีอีโอก้าวเข้าใกล้หญิงสาวและลูก ดวงตาคมทอประกายแข็งกล้า ถ้าเขากล้าทำลายครอบครัวฉัน ฉันก็จะทำลายกำแพงทุกชั้นที่เขาสร้างขึ้นมา หญิงสาวเบิกตากว้าง เธอรับรู้ได้ถึงคลื่นพลังบางอย่างที่กำลังปะทุ ความเงียบแตกสลาย เมื่อคำสาบานของซีอีโอดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งห้อง เสียงสาบานนั้นก้องสะท้อนอยู่ในโถงหรูราวกับเสียงฟ้าผ่า หญิงสาวกอดลูกแน่นขึ้นแววตาเต็มไปด้วยทั้งความหวังและความหวาดหวั่น เธอรู้ดีว่าคำพูดของเขาไม่ใช่เพียงอารมณ์ชั่ววูบ แต่คือประกาศสิทธิ์ของชายที่ไม่เคยแพ้ใครในสนามธุรกิจ ซีอีโอหายใจแรง แผนนอกขยับขึ้นลงถี่รัว ดวงตาที่แดงก่ำเปล่งประกายดุจเปลวไฟในความมืด เขาไม่เพียงถูกทรยศ แต่ถูกทำลายจากเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของตนเอง หญิงสาวเอื้อมมือแตะต้นแขนเขา เสียงสั่นพร่าถ้าคุณคิดจะลุกขึ้นสู้ คุณต้องระวังให้มาก เพราะเขาไม่ได้อยู่คนเดียว คำเตือนนั้นทำให้หัวใจของเขาสถานวูบ สายตาคมหันขวับมาสบเธอ หมายความว่าอย่างไร หญิงสาวหลบตา ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย เขามีคนหนุนหลังคนที่คุณไม่เคยคาดคิด ความเงียบโถมเข้ามาอีกครั้ง เสียงลมหายใจของทุกคนในห้องดังชัดเจน เชียวรู้สึกเหมือนมีเงาดำกำลังโอบล้อมเข้ามาใกล้ทุกขณะ ในใจเขา คำถามผุดขึ้นไม่หยุด ใครกันที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการหักหลังของน้องชาย และเหตุใดเงานั้นถึงยิ่งใหญ่จนแม้กระทั่งเธอยังหวาดกลัวที่จะเอ่ยชื่อออกมา ลมหายใจของซีโอหนักอึ้ง ห้องโถงที่เคยอบอุ่นกลับเย็นเยียบเหมือนสุสาน เขาจ้องหญิงสาวตรงหน้า สายตาเต็มไปด้วยความโกรธและคำถามที่ค้างค้าง ใคร เสียงของเขาต่ำแหบและกดดันจนบีบอากาศรอบห้องให้หนาแน่นขึ้น ใครอยู่เบื้องหลังน้องชายฉัน หญิงสาวเม้มริมฝีปากแน่น แววตาสั่นระริกราวกับต่อสู้กับบางสิ่งที่กักเก็บไว้ในใจมานาน เด็กหญิงกอดเธอแน่นขึ้น เหมือนรับรู้ได้ถึงความลับอันตรายที่กำลังจะถูกเปิดเผย เงียบ นานพอให้ได้ยินเพียงเสียงหัวใจของซีอีโอที่เต้นถี่และแรง เหมือนกลองรบที่ดังก้องอยู่ในอก สุดท้ายหญิงสาวก็เอ่ยออกมา เสียงแผ่วแต่ชัดเจนเหมือนมีดที่กรีดผ่านความเงียบ คือคนที่อยู่ในบริษัทของคุณ คนที่คุณไว้ใจมากที่สุด ซีอีโอเบิกตากว้าง ความรู้สึกเหมือนถูกฟ้าฟาดกลางอก ร่างกายแข็งค้าง เหงื่อเย็นผุดออกเต็มแผ่นหลัง ภาพผู้บริหารที่อยู่ข้างเขามาตลอด ร่วมคิดแผนธุรกิจ นั่งเคียงกันในห้องประชุม และยกแก้วฉลองความสำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่า ลอยขึ้นมาในหัวอย่างชัดเจน เลือดในกายไหลวูบเย็นเฉียบ เขารู้ทันทีว่าเงามืดที่หญิงสาวพูดถึง อาจเป็นใครบางคนที่ใกล้กว่าที่เขาเคยคิด ซีอีโอยืนนิ่งอยู่กลางห้อง สายตาที่เคยสั่นไหวค่อยๆกลับมามั่นคง ในหัวใจยังเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและบาดแผลจากความจริง แต่ท่ามกลางความมืดมน เขาเลือกที่จะยึดมั่นในสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด เขาเดินเข้ามาหาลูกสาว ย่อตัวลงกอดเธอไว้แน่น ความอบอุ่นจากอ้อมกอดเล็กๆทำให้หัวใจที่สั่นคลอนกลับมามีแรงอีกครั้ง เด็กหญิงยิ้มทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะเบาๆทำให้ความโศกเศร้าลดลงในทันที ซีอีโอเงยหน้ามองหญิงสาว ในแววตาของเขาไม่ได้มีเพียงความโกรธหรือความแค้น แต่มีคำสัญญาอันหนักแน่นที่สื่อถึงกันโดยไม่ต้องพูด ไม่ว่าความจริงจะเจ็บปวดแค่ไหน ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครพรากครอบครัวของเราอีก หญิงสาวน้ำตาคลอแต่แววตาสั่นไหวเปลี่ยนเป็นความมั่นใจ เธอกุมมือลูกและมือของเขาไว้พร้อมกัน สามคนยืนเคียงข้างกันราวกับโลกทั้งใบไม่อาจแยกจากได้อีก ภายนอกหน้าต่าง แสงตะวันยามเย็นสาดส่องเข้ามา เงามืดที่เคยปกคลุมค่อยๆจางหายไป แม้ศัตรูที่แท้จริงยังคงรออยู่ แต่ในวินาทีนั้น ซีอีโอรู้แล้วว่าเขาไม่ได้ต่อสู้อย่างเดียวดาย และไม่ว่าสงครามในเงามืดจะใหญ่หลวงเพียงใด ครอบครัวคือพลังที่เขาจะใช้ยืนหยัดอย่างไม่ยอมแพ้ เรื่องราวปิดลงด้วยภาพพ่อแม่และลูก กอดกันแน่นท่ามกลางแสงอบอุ่นของวันใหม่ที่กำลังจะมาถึง